น้ำหนักเบา แบตอึด ทรงพลัง สเปคหลากหลาย ไม่ร้อน นี่คือ ห้า เหตุผลที่ทำไมคนถึงเลือก Zephyrus จี สิบสี่ ที่ฝ้ายบอกไปทั้ง ห้า ข้อนะคะ ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมคนถึงเลือก Zephyrus จี สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาขยายความกันหน่อยว่าทั้ง ห้า ข้อเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ROG Zephyrus จี สิบสี่ นะคะ เขาก็แตกต่างจาก gaming ทั่วๆไปคือด้วยน้ำหนักของเขาที่เบา หนึ่งจุดหก กิโลกรัมเท่านั้นเองค่ะ และ ROG Zephyrus จี สิบสี่ หรือ จี เอ สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็อย่างที่เห็นจะมี สอง สีให้เลือกนะคะ เป็น Moonlight White และก็ Eclipse Grey แล้วก็ยังมาพร้อมกับรุ่นที่มีไฟที่เรียกว่า Anime Multi นะคะ ก็มีไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นสีขาวพันดวง บริเวณด้านหลังจอที่สามารถปรับแต่งสร้างความโดดเด่นให้มากขึ้นนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปมันน้ำหนัก หนึ่งจุดหก กิโลกรัมเท่านั้นเอง และแบตเตอรี่เนี่ยก็ใช้งานได้สูงสุดถึง สิบ ชั่วโมง รองรับการชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C ด้วยเทคโนโลยี พี ดี ทำให้พกติดตัวไปทุกที่ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปสำหรับตัวนี้ค่ะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้ไปในการประชุมนะคะ หรือว่าหลังจากที่เรางานทำงานเสร็จเนี่ย เราก็ปรับตัวเป็นเกมเมอร์ก็ทำได้ค่ะ ข้อ สอง นะคะ Zephyrus จี สิบสี่ ตัวนี้นะคะ เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่มีขนาด สิบสี่ นิ้วแบบนี้ ด้วยความที่ตัวเล็กนะคะ แล้วก็สเปคอัดแน่นตัวนี้นะคะ สามารถเลือกสเปคได้สูงสุดถึง เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า สี่เก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอส NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ แรมขนาดมหึมาถึง สามสิบสอง กิก และ เอส เอส ดี ที่มีความจุสูงถึง หนึ่ง เทราไบต์เลยค่ะ สเปคทั้งหมดนี้อัดอยู่ใน Zephyrus จี สิบสี่ ตัวนี้ ซึ่งก็ทำให้มันกลายเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ขนาดเล็กและทรงพลังที่สุดในโลกเลย ส่วนข้อ สาม นะคะ Zephyrus จี สิบสี่ เนี่ยใช้หน้าจอแสดงผลที่ยอดเยี่ยมทั้งการเล่นเกมและการทำงานที่เป็นมืออาชีพค่ะ ซึ่งตัวหน้าจอนะคะเขาก็มี สอง แบบให้เลือกนะคะสำหรับคนที่ชอบความบันเทิงเนี่ยก็เลือกไปที่ ทู เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ แต่ถ้าใครชอบเล่นเกมลื่นๆเนี่ยก็สามารถเลือกที่ Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ได้ และทั้งสองแบบนี้ก็เป็นแบบ ไอ พี เอส ค่ะ และหน้าจอทั้งสองแบบนะคะ ก็ได้รับการปรับเปรียบเทียบสีจากโรงงาน และได้รับการรับรองค่าความแม่นยำของสีทำให้การแต่งภาพและงานออกแบบออกมาเป็นมืออาชีพและสีไม่ผิดเพี้ยนค่ะ ส่วนข้อ สี่ นะคะ มีการระบายความร้อนที่ยอดเยี่ยมทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์ค่ะ ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนั้นนะคะ ใช้ชื่อว่า Armoury Crate นะคะ ก็จะใช้ในการระบายความร้อนให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ส่วน ROG Intelligent Cooling เนี่ยก็เป็นชุดระบายความร้อนแบบคู่ แยกการระบายความร้อนของตัว ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู เป็น สอง ฝั่งทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ เพื่อให้ไม่เกิดความร้อนสะสมจุดใดจุดหนึ่ง ส่วนพัดลม N-Blade นะคะ ก็ออกแบบมาให้มีถึง แปดสิบเอ็ด ใบพัดนะคะ ทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์ Armoury Crate นะคะ เลือกโหมดการทำงานของพัดลมได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Turbo Mode ใช้ในการทำงาน การเล่นเกมให้มีประสิทธิภาพ หรือว่า Silent Mode ก็ใช้ในการทำงานทั่วไปที่ไม่อยากให้มีเสียงรบกวน แล้วก็มีการดีไซน์แบบ Ergo Lift นะคะ ยกตัวตรงนี้ประมาณ สาม องศา นอกจากจะทำให้เราพิมพ์งานถนัดแล้ว ตรงนี้ยังช่วยระบายความร้อนอีกทางนึงด้วยค่ะ และข้อ ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็มีสเปคต่างๆ ดังนี้เลยค่ะ ก็มีทางเลือก processor ตั้งแต่ Ryzen ห้า Ryzen เจ็ด หรือว่า Ryzen เก้า นะคะ หรือจะเลือกเป็นตัวกราฟิกการ์ดก็ได้ตั้งแต่ NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ หรือ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ แล้วก็สเปคที่เราเลือกเนี่ยก็จะบ่งบอกความเป็นตัวคุณเองค่ะ จากที่ได้มาทั้งหมดนี้นะคะ ไฟเชื่อว่า Zephyrus จี สิบสี่ ต้องเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊ก gaming ที่อยู่ในใจของทุกคนเลยล่ะค่ะ